สำหรับผู้ที่ต้องการสั่งซื้อวิดีโอสอนเขียนโปรแกรมบนมือถือ Android หรือ iPhone เวอร์ชันเต็ม ที่มีเนื้อหาครบถ้วนสมบูรณ์ เรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง สามารถสั่งซื้อได้แล้วค่ะ ที่ www.codemobiles.com/video หรือโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0813599468
สวัสดีครับ ผมเล็กเชสิตนะครับจาก โค้ดโมบายนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องของ if else นะครับหรือพูดง่ายๆคือ if condition เอาละในการเขียนโปรแกรมแน่นอนเราต้องมีการใส่ logic นะครับ condition เข้าไป เอาละผมจะใส่ให้ดูก่อนนะครับ เช่น ผมจะต้องมีการประกาศตัวแปรสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน นะครับ ผมใส่ไป นะครับ ในเคสนี้ผมใช้คำว่า if นะครับ age โอเคนะครับ อันนี้ผมก็อาจจะใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับ else นะครับ แน่นอนครับในกรณีนี้ผมใส่ 18 ไป ถามว่าเข้า condition นี้ไหม อันนี้คือ อะไรครับ ไม่เข้า เพราะอะไรครับ มันจะ perform ก็ต่อเมื่อมัน not equal นะครับ ก็คือไม่เท่ากับ 18 ส่วนตัวนี้ก็คือต้องเท่า โอเคไหมครับ ต้องเท่ากับ 18 เอาละ โอเคนึกดูต่อนะครับ ถ้าเกิดในนี้ผมมี condition ซอยย่อยนะครับ ผมแก้ condition ดีกว่าได้เห็นภาพนะครับ ผมลองแก้เป็นมากกว่า 18 หรือเปล่า นะครับ โอเคนี้ก็คือ over 18 โอเคไหมครับ อันนี้คือ less or equal 18 นี่คือ condition แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะใส่ gap เช่นนะครับ if else นะครับ ก็คือพูดง่ายอายุมากกว่า 18 แต่นะครับน้อยกว่า 20 จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แป๊บนึงนะครับ อันนี้คือกรณีที่น้อยกว่านะครับถ้าทีมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ มากกว่านะครับ มากกว่า 15 แล้วกันนะครับ พูดง่ายคือกรณีนี้ ก็จะเป็น น้อยกว่า 18 นะครับ ก็คือ less than 18 but more than โอเคปะ 15 นะครับ หรือจะสรุปเลยก็คืออยู่ระหว่างช่วง 15 นะครับ ถึง 18 นั่นเอง นะครับ ผมสามารถใส่ else ไปทีนึงนะครับ ก็คือ อะไรครับในเคสนี้ถ้าใส่ else ไปตัวนึงก็คือ แน่นอนครับ มันต้อง ไม่อยู่ในแกลบนะครับ ก็คือ เท่ากับนี้ละกันไม่อธิบาย ยาวๆยิ่งงงนะครับ ก็คือไม่อยู่ในช่วงนี้เลยนะครับ แล้วก็และอะไรครับ และนะครับ not over than not over แล้วกันนะ 18 นะครับนั่นก็จะเป็นช่วงอะไรครับ 12 13 14 พูดง่ายน้อยกว่า 15 ลงมา นี่คือรูปแบบของ if else นะครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่เป็น string ล่ะ นะครับ เช่นผมทำตัวแปร string มาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ สายค่ายมันนะครับโอเค ผมชื่อเล็กนะครับ if นะครับ string นะครับ is equal ง่ายๆคือเป็นการเช็คว่า value ตอนนี้เท่ากับเล็กไหม ถ้ามันเท่ากับแน่นอนนะครับ อาจจะ nslog นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ในเคสนี้เราก็ใช้อะไรครับ โอเคนะครับ
สำหรับคนที่มีคำถามนะครับและอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมเปิดกลุ่มเอาไว้นะครับ ชื่อว่า Code Mobile Developers นะครับโอเคนี้คุณสามารถ ขอจอยเข้ามาในกลุ่ม ได้นะครับ โอเคครับ